เข้าสู่เบรกที่สองของรายการนะคะ ช่วงนี้เราจะคุยเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยเพราะว่า สำหรับผู้นำองค์กรที่เราจะคุยนี้นะคะก็คือว่า ถือว่าเป็นผู้นำองค์กรที่อยู่ในองค์กรเนี่ยยาวนานถึง ยี่สิบเอ็ด ปีซึ่งไม่ใช่เป็นบริษัทครอบครัวนะคะ แต่เป็นการได้มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนนะคะส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า เป็นองค์กรที่เขาได้รับรางวัลมากที่สุด ในประเทศไทยอ่าก็คือเป็นเทศบาลนะต้องบอกว่าเป็นเทศบาลนั่นก็คือเทศบาลนครยะลา ได้รับรางวัลมากที่สุดในประเทศไทยและล่าสุดนี้นะคะก็เพิ่งจะได้รับรางวัลที่เรียกว่าเป็นรางวัลที่ เรียกว่าน่าจะภูมิใจมากๆเลยนะแล้วก็ได้เงินไปตั้งเยอะแยะนะหลายล้านเลยมารับจากมือนายกรัฐมนตรีไปเมื่อเร็วๆนี้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังว่าเทศบาลนครยะลาเนี่ยเขาบริหารยังไงนะที่ครองความดีเลิศอันดับหนึ่งของประเทศค่ะไปพูดคุยกับ นายกเทศมนตรี พงษ์ศักดิ์ยิ่งชนเจริญนายกอาแห่งเทศบาลนครยะลาตอนนี้อยู่กับเราแล้วใช่ไหมคะ
ครับอยู่แล้วครับขอบ
อยู่แล้ว
สวัสดีครับคุณ แนทครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนายกอาสวัสดีค่ะเล่าหน่อยโหความยากง่ายนี่ ในการบริหารเทศบาลที่อยู่ในจังหวัดเรียกว่าเป็นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยเนี่ยอ่าเล่าให้ฟังหน่อยมันยากง่ายยังไงฮะปกติบริหารองค์กรแบบนี้ก็ยากอยู่แล้วนะอืม
คือยะลาเนี่ยก็ผมเป็นนายกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับแล้วก็
นานมากเลยนะคะ
แล้วก็มาปีสองพันสี่สิบเจ็ดก็เป็นลงสมัครตอนนั้นก็เป็นการเลือกตั้งทางตรงตรงครั้งแรก ก็เกิดเหตุเหตุการณ์ความไม่สงบเพราะนั้นสิ่งที่เป็น ความยากลำบากในช่วงนั้นก็คือหนึ่งเรื่องของความเรื่องของเหตุการณ์ ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันส่งผลกระทบไปอย่างมากมายตั้งแต่เรื่องของ บุคลากรของเทศบาลเองนะครับหลายคนพอมีเหตุการณ์ก็ทยอยย้ายออกกันหมด นะครับเพราะเขาก็ กลัวนะฮะอันที่สองคนข้างนอกก็ไม่เข้าคนในก็ย้ายออกซึ่งย้ายออกไม่ใช่เฉพาะบุคลากรนักเรียนเด็กต่างๆเนี่ยก็ออกไปอยู่กับปู่ย่าตายายต่างๆแล้วก็ความหวาดระแวงที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับที่เป็นผลพวงมาจากเหตุการณ์ความไม่สงบแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆเพราะฉะนั้นความสิ่งที่เราเข้ามาเราก็มองว่าในความเป็นสังคมที่เป็นพหุเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือการรับฟัง ความคิดเห็นเนี่ยจากทุกๆกลุ่มให้มีความมากที่หลากหลายมากที่สุดนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเทศบาลจะมีเวทีของการรับฟังความคิดเห็นเนี่ยในหลายมิติมั่ง บ้างมากนะตั้งแต่ในเชิงของพื้นที่นะครับก็การที่ลงไปในชุมชนต่างๆ ไปรับฟังปัญหานะครับ แล้วก็ในเชิงของกลุ่ม นะฮะก็จะมีตั้งแต่กลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มสตรีกลุ่มเด็กสภาเด็กและเยาวชนก็เป็นตัวแทนของกลุ่ม นะครับซึ่งกลุ่มสตรีนอกเหนือจากความเป็นตัวแทนของกลุ่มก็ยังเป็นตัวแทนของ ในทางเพศอีกนะครับ
อืม
ในเดียวกันก็ในแง่ของกลุ่มอาชีพต่างๆของเทศบาลนครยะลา นั้นเพราะนั้นในนี่คือสิ่งที่เราจะต้องฟังให้หมดเพื่อที่จะ ให้ทุกๆกลุ่มได้มีโอกาสได้ได้ไว้ได้แสดงความคิดเห็นในเดียวกันเราก็มีเวที ที่เป็นเวทีที่รับฟังแบบใหญ่ที่เรียกว่าสภาประชาชนคนเข้ามาร่วมฟัง สองสาม พันคน ไอ้สิ่งเหล่านี้ก็เราก็ทำมามันก็ทำให้ความความเข้าใจของพี่น้องประชาชนความร่วมมือผมเชื่อว่าใน value ในค่านิยมของประชาชนเนี่ย ไม่มีใครต้องการความไม่สงบนะครับแล้วก็ใน
ค่ะ
ทุกคนก็อยากให้บ้านเมืองตัวเองดีเพราะนั้นเพียงแต่เราเปิดพื้นที่ขึ้นมา แล้วก็รับฟังให้หลากหลายและนำสิ่งเหล่านี้มาทำเป็นนโยบาย
อืม
ในการแก้ไขปัญหา ในขณะเดียวกันบุคลากรเองที่ ผมได้เรียนนะครับว่า เราก็เจอปัญหาเราก็พยายามสร้างขึ้นมา จากคนในพื้นที่ขึ้นมานะครับ แล้วก็พยายามสร้าง mindset ใหม่ๆว่าเราเป็นหน่วยงานที่เราอยู่ใกล้ชิดประชาชนที่สุด เพราะนั้นหัวใจของพวกเราคือประชาชน นะครับที่จะต้องทำงานตอบสนองต่อประชาชนให้มากที่สุด สร้างความผูกพันและก็รักในองค์กร ให้การการในการสร้างความรักในองค์กรแน่นอนรางวัลก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามีความพราวมีความภูมิใจ
อืม อืม
ขึ้นมาเพราะนั้นเทศบาลนครยะลาเนี่ย เราก็ได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตั้งแต่ผมเข้ามานะครับ จนกระทั่งรางวัลล่าสุดจริงๆรางวัลล่าสุดเนี่ยมันก็ได้มีการเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปีสองร้อยสี่สิบแปดนะครับแต่ชื่อเนี่ยก็จะเรียก
อืม
เปลี่ยนแปลงไปวิธีการแข่งขันก็จะเปลี่ยนแปลงไปก็คือยิ่งนานก็จะยิ่งยากขึ้น นะฮะ
ค่ะ
ยากขึ้นสมัยก่อนเนี่ยจะไม่ค่อยยากมากเพราะมีผู้แข่งขันไม่ได้มาก แต่พอตอนหลังเนี่ยนะครับก็จะตัวชี้วัดก็จะยากขึ้นเช่นหลังสุดเนี่ย สมัยก่อนเขาจะแบ่งประเภทใหญ่กลางเล็ก ประเภทนะเพราะว่าเล็กจะไปแข่งกับใหญ่เขาก็เสียเปรียบเพราะฉะนั้นเขาก็เลยแบ่งประเภท
อืม
แล้วก็เขาก็จะแบ่งเป็น อบจอบตเทศบาลก็มีนะครับ
อืม เหมือนชกมวยนะต้องมีรุ่นรุ่นนะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่อ่ะอ่า
แต่พอตอนหลัง เป็นรุ่นรุ่น แต่พอตอนหลังเขาก็บอกว่าอบจกับเทศบาลนครเมืองเนี่ยถือว่าคู่ชกเดียวกันเป็นรุ่นใหญ่
ค่ะ
เขาก็ไปจับแข่งด้วยกันนะพอตอนหลังอยู่ๆก็พัฒนาต่อขึ้นมาบอกว่าเอาแบบนี้คนที่จะเป็นแชมป์เนี่ย
อืม
อบตก็มีสิทธิ์ที่ไปเป็นแชมป์ได้เพราะนั้นก็เปิดให้ชกรวมมันทั้งหมดเลย
อืม
ก็คืออ่าแบบเหมือนกับปีนี้ก็เป็นการเปิดให้ชกรวมมันตั้งแต่อบตขนาดเล็กจนถึงใหญ่สุดคืออบจ
อ๋อ
แล้วก็ทุกประเภทมาแข่งพร้อมกันสุดท้ายแต่การที่จะเข้าไปแข่งในรอบสุดท้ายเนี่ย
อืม
ก็มีเงื่อนไข คือคุณจะต้องได้แชมป์หนึ่งในสามของประเภททั่วไปก่อน
ค่ะเออ
ก็ถึงมีสิทธิ์เข้าไปแข่งแล้วหลังจากนั้นพอทั่วไปเสร็จคุณก็มีสิทธิ์ก้าวขึ้นไปโดดเด่น
อืม
โดดเด่นก็จะเป็นโดดเด่นอบจโดดเด่นเทศบาลนครเมืองโดดเด่นเทศบาลตำบลโดดเด่นอบต
อืม อืม
ซึ่งก็เอาหนึ่งในสามหนึ่งถึงสามของทุกๆประเภทไปแข่งกันดีเลิศ ก็คือทุกประเภทมายำรวมกันแล้วตอนนี้ไม่แบ่งประเภท และตั้งแต่เป็นหนึ่งที่หนึ่งถึงสามของทุกทุกประเภทมาแข่งรวมกัน
อืม
ก็ครั้งนี้ก็คือที่เทศบาลนครยะลาได้ก็คือมันมันก็เหมือนกับที่หนึ่งของทุกประเภทนะครับ
โอ้ โอ้ยฟังแล้วฟังแล้วเหนื่อยเลยนะกว่าจะได้มาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากมากๆเลยแล้ว
มันก็มี
criteria หรือว่าก็คือจะต้องมีอะไรที่โดดเด่นบ้างอะคะ
คือเขาจะแบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ๆส่วนแรกก็คือในเรื่องของการบริหารบ้านเมืองที่ดีการจัดการ ซึ่งเขาก็จะแบ่งเป็นเจ็ดด้านนะครับด้านประสิทธิภาพประสิทธิผลความรับผิดชอบการตอบสนองชุมชนความโปร่งใสการมีส่วนร่วมแล้วก็
อืม อืม
rule of law นิติธรรมนะครับความเสมอภาค และความเลื่อมด้านความเหลื่อมล้ำของสังคมแล้วก็การที่เราไปเป็นพี่เลี้ยงให้ท้องถิ่นอื่นๆด้วย เพราะฉะนั้น หกเจ็ดด้านนี้ก็คือเป็นหลักเกณฑ์ที่เป็นเบสิกในการพิจารณา นะครับในการพิจารณาดูว่าโดยการให้มีการส่งข้อมูลแล้วก็ส่งโครงการส่งผลสัมฤทธิ์ต่างๆให้เขาดูนะครับ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ไปตรวจสอบกับทางสตงสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ตรวจสอบกับปปชว่าท้องถิ่นเนี่ยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ที่ ที่แสดงถึงความไม่โปร่งใสหรือไม่ถูกต้อง
เรื่องคอร์รัปชันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เขาจะเพราะว่าถ้าถ้าไม่มีข้อคอรหาเนี่ยก็จะตัดสิทธิ์ทันทีนะครับไม่มีสิทธิ์เข้าไปแข่ง
อืม อ๋อ โอ้แสดงว่าจะต้องทำตัวให้ใสสะอาดมาตลอดเลยนะคะ
คือ คือจะต้องตรวจสอบก่อนเพื่อไม่ให้มันมีสิ่งที่เป็นเหมือนกับเป็นมลทินที่ติดมานะครับ แล้วก็
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็มาดูเรื่องของ นวัตกรรม เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยท้องถิ่นเนี่ยมัน เจ็ดพัน กว่าแห่งในประเทศไทยเนี่ย ถ้าท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมันมีมันสามารถ create สร้างนวัตกรรมของตัวเองที่จะไปตอบสนองของในพื้นที่ ก็ได้เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องเล็กใหญ่แต่สิ่งที่สำคัญก็คือมันไปตอบ pain point ของในพื้นที่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นของยะลาเราเองเราก็ส่งในเรื่องของยะลา Hackathon นะครับ ยะลา Hackathon ซึ่งเราก็ตอบสนองทั้งใน สองสาม ด้าน ด้านที่หนึ่งก็คือด้านการมีส่วนร่วมเพราะว่ายะลา Hackathon เนี่ย ปัญหาวันนี้ pain point นี่เยอะมากในหลายองค์กรก็คือคนหนุ่มสาวเด็กเยาวชนเนี่ยไม่ค่อยเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาเมือง เพราะเขาก็บางคนเขาก็จะมองว่าหนึ่งเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ต่างๆนะครับ
ค่ะ
อันที่สองในยะลาเองก็มีปัญหาเรื่องของ สตาร์ทอัพนะครับ ที่เราเองนะครับก็ไม่มีอันที่สาม ก็คือเรื่องของการจ้างงานต่างๆเพราะฉะนั้นสมมติเราก็เลยได้ทำโครงการยะลา Hackathon ขึ้นมาในการแข่งขัน โดยโครงการนี้เนี่ยเราก็เปิดนะครับเป็นทั้ง Virtual ทั้ง On-site ซึ่งก็ใน Virtual เนี่ยเราเคยจัดมีผู้เข้าร่วมแข่งขันเกือบสองร้อยทีม นะครับเป็นเด็กยะลาที่เรียนในในในจุฬาก็มีนะครับในเชียงใหม่ก็มี
อืม
ที่สนใจที่อยากจะมาแก้ปัญหาในบ้านเราตัวเอง นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็เขาก็ไปรวมกลุ่มกันพอก็ได้ก็เป็นทีมก็ไปรวมกลุ่มกันในการเสนอในสิ่งที่เป็น pain point ของเมือง ในเดียวกันเราก็มี
อืม
vision อันหนึ่งที่เราเรียกว่า Smart Green Growth ยะลา Smart Green Growth ซึ่งเป็นทิศทางของยะลา ที่เราวางแผนว่าเราจะเดินไปสิบปีข้างหน้าในตัว Vision Strategy ตัวนี้นะครับ ก็ให้เด็ก
อืมโอ้
Strategy ตัวนี้เนี่ยนะครับมา มาถอดออกแล้วก็ให้เขาคิดว่า เขาจะทำอะไรในใน vision ของเมือง เพราะว่า smart
สิบปีข้างหน้าจะทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เพราะว่าผมคิดว่าเมืองทุกเมืองมันหนีไม่พ้นหนึ่งมันจะต้องคน smart ก็คือคนก็ต้อง smart เมืองก็ต้อง
อืม
smart นะครับเมือง
อืม
smart อันที่สอง green เนี่ยมันเป็นสิ่งที่หนีไม่พ้นอยู่แล้ว
ค่ะสิ่งแวดล้อมนะ
มันเรื่องทั้งโลก ก็ต้องไปพูดเรื่องของ
อืม
green green economy ในการสร้างแล้วก็ green ในแง่ของสิ่งแวดล้อมที่สร้างให้เมืองเนี่ยได้อยู่ขึ้นมีคุณภาพชีวิตมี well being ที่ดีขึ้นอันที่สามเรื่องของ
อืม
growth ก็คือเมืองทุกเมืองต้องโต
อืม
นะครับโตอย่างมีคุณภาพยังไง
หมายถึงด้านเศรษฐกิจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ growth โตแล้วก็เราไม่ใช่โตคนเดียวก็คือ no one left behind ไม่ทิ้งใครข้างหลังด้วย นี่ก็คือ
อืม
ที่ที่เราเราก็คิดไปแล้วเพราะนั้นเด็กเหล่านี้ก็จะไปคิดโครงการต่างๆ เข้ามา
อืม
แล้วก็เราก็มีเชิญเชิญผู้ทรงคุณวุฒิมาตัดสินนะครับ เพราะนั้นพอตัดสินเสร็จสิ่งที่เราได้เราก็จะได้คนที่เป็นชนะเลิศ
อืม
ซึ่งมันก็ทำให้เด็กมีความเข้าใจเมืองมากขึ้น ได้เข้ามา
ค่ะ
participate ได้เข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นได้รู้จักเทศบาลมากขึ้นแต่ที่เขาอยากมองว่าเทศบาลเป็นของรุ่นผู้สูงอายุอย่างเดียว
ของผู้ใหญ่ <laughs> อืม
ผู้ใหญ่เขาก็จะได้ว่าเขามีส่วนตรงนี้นะฮะก็ทำขึ้นมาแล้วสุดท้ายเนี่ย
อืม
คนเด็กที่ได้รางวัลตรงนี้ เขาไป create นวัตกรรมต่อโดยเทศบาลเองมี Fab Lab นะครับ Fab Lab ถ้าพูดก็เหมือนกับเป็นเป็น เป็น shop ของคณะวิศวะหนึ่งเหมือนของมหาลัยหนึ่งที่เป็นห้องปฏิบัติการทดลอง
อืม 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 แล้วก็
ที่เด็ก
ให้งบประมาณไปด้วยเลยใช่ไหมคะ
เด็กที่ได้รางวัลนะฮะก็สามารถที่จะเข้ามาใช้ใน Fab Lab ได้ แล้วเขียน
อ๋อ
proposal โดยเทศบาลก็จะ support วัสดุที่ในใช้ในการทดลองทั้งหมดให้ แล้วสิ่งที่เราหวังก็คือว่า
อืม
นะครับ เรา support อันที่หนึ่งวัสดุอันที่สองผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาลัยต่างๆ ที่อาจจะมา
ค่ะ
consult ให้เด็กเยาวชน เพื่อทำให้ชิ้นงานที่เด็กคิดเนี่ยมันเป็นจริงให้ได้
อืม
แล้วมันเป็นจริงไม่ไม่ใช่ว่าเป็นจริงอย่างเดียว
ค่ะ
เราต้องการให้ commercialize ได้ก็คือเอาไปทำเป็นธุรกิจได้ด้วย
อืม
พอมันทำธุรกิจได้มันก็ไปตอบตัวแบบเรื่องธุรกิจ ซึ่งเมื่อเขาประสบความสำเร็จเขาอาจจะเกิดการจ้างงานในพื้นที่ต่อ
อืมค่ะ
และสิ่งที่สำคัญเนี่ยมันเป็น inspiration เป็นแรงจูงใจให้กับเยาวชนอีกจำนวนมหาศาลขึ้น
อืม
เมืองเองก็จะมีเรื่องของ จี ดี พี growth ที่ดีมี value ของเมืองที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เทศบาลได้วางไว้นะครับ
ค่ะ อืมก็เรียกว่าเป็นการวางไว้สำหรับคน generation ต่อไปแล้วนะคะ
ครับ
คือนี่คือเป็นสิ่งที่เรียกว่าจริงๆก็เป็น pain point ของประเทศไทยเราด้วยนะอ่า <laughs> ซึ่งซึ่ง
ใช่ครับคือ คือคือจริงๆประเทศไทยเราวันนี้เราก็เห็นอยู่แล้วว่า เอ่อ จี ดี พี growth เนี่ย ก็หลายคนพูดว่าหลังอย่างนี้เนี่ยไม่มีทางโตเกิน สามเปอร์เซ็นต์
ได้โตต่ำกว่าศักยภาพด้วยอ่า
เพราะ เพราะว่าเราเนี่ยเบ่งจากส่วนกลางอย่างเดียว
อืม
ถูกไหมฮะแต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่เทศบาลนครยะลาทำเนี่ย ก็คือ ถ้าชิ้นงานของเราประสบความสำเร็จ แล้ว อันที่หนึ่งเนี่ยเกิด อาร์ แอนด์ ดี ในทุกจังหวัด
อ๋อค่ะ
ซึ่งประเทศไทยประเทศมันเดินไปได้เนี่ยผมคิดว่ามันหลายประเทศที่ success เนี่ย โดยเฉพาะประเทศที่เป็นยักษ์ใหญ่เนี่ย อาร์ แอนด์ ดี เขาสูงมากเอาผมยกตัวอย่างง่ายๆคือ เอ่ออิสราเอลเนี่ยมีถึงประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยงบ อาร์ แอนด์ ดี สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราก็ย่ำอยู่กับที่ แต่พอเราทำแบบนี้นะครับเด็กเยาวชนมีโอกาสทำ research ตัวเอง แล้วก็ development ด้วยทุนของเทศบาล มันก็เป็นงบ อาร์ แอนด์ ดี ตัวหนึ่ง ถ้าทุกจังหวัดมันทำเนี่ยผมคิดว่าตัวเลข
อืม
อาร์ แอนด์ ดี ของประเทศก็สูง อันที่สองเนี่ย มันเกิดนวัตกรรมใหม่ที่มันเป็น value
อืม
ขึ้นมาในเชิงพื้นที่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็แล้วก็ถ้ามันขายได้
อืม
มันก็ก่อให้ก่อให้เกิด จี ดี พี ทั้งของจังหวัดและของประเทศด้วย ซึ่งมันก็มี
อืม
โดยแล้วสิ่งเหล่านี้มันก็ใช้ศักยภาพของโอกาสที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นนั้นๆด้วย
อืมค่ะอันนี้ก็เรียกได้ว่าอืมระดับประเทศก็สามารถที่จะนำมามามาประยุกต์ใช้ได้นะสำหรับสิ่งที่ทางนายกเทศมนตรียะลาแล้วก็ทีมงานได้ดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะก็จริงๆแล้วนอกจากเรื่องที่กล่าวมาแล้วเนี่ยนายกอาก็ทำเรื่อง smart ต่างๆอ่ะไม่ว่าจะเป็น concept smart economy ก็ได้พูดไปบ้างแล้วเนาะ
ครับ
Smart Living Environment Smart Governance อ่าเนี่ยสำคัญหมดเลย อันนี้คือสามารถที่จะไปสู่ผลลัพธ์ที่ที่แท้จริงได้หมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ก็คือเราตอนนี้เราก็ใช้อยู่ในเทศบาลนะครับ
อ่า
เช่น Smart Economy เรามีแพลตฟอร์มของเราเองที่เรียกว่าหลาดยะลา คล้ายๆแพนด้าแต่สิ่งหนึ่งที่เราเกิดขึ้นก็คือ
อืม
คล้ายๆโรบินฮูดอะไรแบบนี้แต่ของเราก็คือค่า
อืม
commission fee เนี่ย เราน้อยกว่าคนอื่นเท่าตัว
ที่อื่นเขาเก็บกันสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ
เราสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นชาวบ้านผู้ขายเนี่ยเขาก็เกิด
อืม
disposable income เงินที่เหลือ มากขึ้นผู้ซื้อก็สามารถซื้อของได้ถูกลงหรือกินได้อิ่มมากขึ้นแล้วเราไม่ได้โฟกัสเฉพาะอาหารแต่เราอะไรสินค้าเราให้ขายหมดในแพลตฟอร์มเรา
อืม อืม อืม
ครับเกิดการจ้างงานหรือแม้กระทั่ง ล่าสุดเรื่องภาษีที่เราเพิ่งได้รางวัล Smart Solution เรื่องภาษีเนี่ย เราใช้ระบบ เอ ไอ เข้าไปช่วยในการคำนวณภาษีในการประเมิน
โอ้โห
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
ล้ำมากมากเลยใช้ เอ ไอ แล้วนะ
มันลดการใช้ดุลยพินิจในการพิจารณา
อ่าอันนี้ก็คือลดคอร์รัปชันด้วยใช่ไหม
ใช่มันก็เกิดความเป็นธรรม
อืม
กับผู้เสียภาษี แล้วก็เก็บได้ดีขึ้น ตัวเลขการเก็บและการทำงานของเราต่อ per head เราก็ลดเวลาลง
ค่ะ
และเรากำลังทำแพลตฟอร์มอัจฉริยะ เรื่องของการภัยพิบัติ
อืม
ไม่ใช่เกิดแบบแม่สายเกิดแล้วไม่มีใครเตือนแต่วันนี้ระบบรัฐบาลเราเรียวไทม์
อืม เตือนเหมือนกันก็บอกเตือนเหมือนกันแต่เตือนช้ารัฐบาลบอกแบบนั้นนะ
เรา เราสามารถเตือนก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้
โอ้แต่เตือนเตือนล่วงหน้านะอันนี้โมเดลก็คล้ายๆของญี่ปุ่นนะ
แล้วเราก็ ใช่แล้วเรา simulate เป็นโมเดลของเราเองขึ้นมา เราติดเซ็นเซอร์รอบในรัศมี ห้าสิบ กิโลรอบเขตเทศบาลทั้งหมด
อันนี้เดี๋ยวเป็นน้ำจิ้มไว้ก่อนเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าชวนมาคุย <laughs> เพราะว่าเวลาสำหรับนายกอานะน้อยไปนะเออ
ครับ
ก็เหลือเวลาน้อยมากคือเรื่องภัยพิบัติเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะแล้วก็ถ้าเกิด นายกอาทำเสร็จแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวจะชวนมาคุยเรื่องนี้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวภัยพิบัติก็มาอีกนะอีกไม่นานเนี่ยปีหน้าเดี๋ยวก็มาอีกงั้นอยากให้สรุปหน่อย
ใช่ครับ
<laughs> ตอนท้ายบริหารยังไงนะเทศบาลนครยะลาถึงได้รางวัลมากที่สุดของประเทศในขณะนี้ค่ะ
ผมอยากแบบนี้ครับผมต้องก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาล
ค่ะ
เราทำเองไม่ได้ถ้าเราไม่ได้รับความร่วมมือเพราะฉะนั้นชุมชนเราเนี่ยถือเป็นพลังที่ แข็งแรงมากและแข็งแกร่ง เช่นวิกฤตการณ์โควิดชุมชนก็ออกมาช่วยกันคัดกรอง เป็นอาสาสมัครต่างๆหรือแม้กระทั่งการจัดงานยะลามาราธอนชาวบ้านเป็นพันคนออกมาเป็นกองเชียร์โดยไม่มีค่าตอบแทนแบบนี้นะครับก็นี่คือพลังของประชาชน อันที่สองเนี่ยผมว่าพนักงานของเทศบาลเราปลูกฝัง นะครับในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนดูแลเรื่องของความทุกข์ ให้เอาความทุกข์ประชาชนมาเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับซึ่งทุกคนก็อยู่กันมานานนะครับกลายมาทุกคนก็แล้วก็สุดท้ายเขาก็มีความภาคภูมิใจในองค์กรของเขา เพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไปตอบโจทย์
อืม
ประชาชนได้ประชาชนมีความสุขพนักงานเราเจ้าหน้าที่เราก็มีความสุข นะครับและต้องขอบคุณทางสมาชิกสภาเทศบาลของเทศบาลที่ ไม่ได้เอาการเมืองมาเล่น นะครับ
อืม
ถ้าเราทำงานกันด้วยเอาปัญหาของประชาชน
อืม
มาเป็นเป็นหลักไม่ได้เอาการเมืองมาเป็นตัวตั้ง ที่หลายแห่งก็เกิดปัญหาขึ้นมาในท้องถิ่นไม่สามารถทำงานได้ นะครับของเราไม่ค่อยมีเราใช้เหตุและผลแล้วก็ใช้เอาปัญหาประชาชนมาช่วยกันคิดช่วยกันแก้แล้วก็ช่วยกันทำงานผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้การ
อืม
distract จากปัญหาที่ผมคิดว่ามันไร้สาระเนี่ยมันก็น้อยลงแต่ว่าเราก็มาจดจ่อกับความเจริญความอยู่ดีกินดี well-being ของพี่น้องประชาชนมันก็ทำให้คนของเราเนี่ยทำงานด้วยความสบายใจและเดินไปข้างหน้าครับ
อืมค่ะก็หวังว่าปีหน้าก็คงได้รางวัลอีกนะคะอ่ะติดกันไว้ก่อนนะสำหรับเรื่องของเกี่ยวกับการทำเรื่องภัยพิบัติเดี๋ยวไว้มีโอกาสมาพูดคุยกันวันนี้ขอบคุณมากค่ะนายกอาสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ